อะหมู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  เอาหยอกหยอกเอาหยอกเอาหยอกหยอกเอาอยากหยอกอยากหยอกเอาสิหยอกหยอกแตงโมแตงโมแตงโมเอาไปใส่ไปใส่ จามอีกแล้วหนูนี่จามตลอดเอาอยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหนเอ้าบ่หยอกแล้วเศร้าหยอกแล้ว คำเนี่ยคำเนี่ย คำนี้บ่ลูก หึเอาเอาเบิ่งพี่น้องหมาน้อยแตงโมเอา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 อยู่ไสอยู่ไส เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาหยอกแน่หยอกแน่หยอกแน่โอ้ยกัดมือกันซะเนาะ จามอีกแล้วจามอีกแล้ว เบิ่งครับพี่น้อง อยากหยอกเขาเอาเอาโกโก้หาแจมเอา สายสายป่วนพี่น้อง เอาเอาเอาสองสีสายป่วนเอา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  ผู้นึงบ่อยากเข้าห้องผู้นึงอยากเข้าห้องเขานี่ เอาเอาเฮ้ยยังกัน เนี่ยยังกันลูกกันยังกัน เฮ้ยเก๋าเหรอเราอ่ะฮะ เฮ้ยทำอะไรกัน เฮ้ย โก้ ตัวขู่น้ำกันนี่ลูก นี่นะ โอ้ยยังวะ เอาเอาเอาหยอกหยอกพี่น้องหยอกกันเอา สองสี สองสีหยอกกันพี่น้องสองสีหยอกกัน สองสีพี่น้องสายป่วนครับพี่น้อง ผมเป็นสายป่วนครับเอ้ยเฮ้ยทำอะไรกันวะ อ่ะฮะสายป่วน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  เอา เอาไปลูกไปไปด้วยกันไป โอ้หิวน้ำนะครับพี่น้อง สายป่วน เอ้ย สายป่วน ตุลุงบ่อยากให้อ้ายเข้าห้องติตุลุงกินน้ำอยู่ โม แตงโมผมเป็นแตงโมครับผมเป็นแตงโมครับสนุก เอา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 ผมเป็นแตงโมครับผมเป็นแตงโมครับ เอาพี่เร็วเร็วพี่มามามาเอาเอาโดนอ่ะใส่นะโดนกับมือพอเร็วโดนโดนกับมือโดนกับมือ เอา เอ้ยเก๋าเราอ่ะ ไอ้ตัวเล็กเก๋าเหรอโมบอกเก๋าแล้วนะ โก้ผมเก๋าพอตัวครับพี่โมพี่โม ไฟกันเปล่าเราอ่ะไฟกันเปล่า ฮะไฟกันเปล่าเราอ่ะฮะสองสีอ่ะฮะ สีโก้กับสีโมอ่ะฮะ ไฟกันเปล่าเราอ่ะ <laughs> สองสีสายป่วน อ๋อ ไอ้ก็อยากเขาไปกินอาหารในห้องน้องน้องก็บ่ให้เขาไปพี่น้องเอ้ย นั่งเฝ้าหน้าประตูเลยบ่ฮะ เอาเอา หึคือตาปูตาโตๆแท้หมาน้อยสองตัวนี่วะ คือบ่บอกเลขพ่อเนี่ยลูก หืม ไปอยู่นำกันจะว่าจักปีแล้วมาบอกเลขให้เปียงอีพ่อเอ้ยฮะ เพิ่นบอกเลขกันหยังเลยมีแต่อั่น หาแนวมาให้กินน่ะพวกหนูอะ หิวก็แล่นหาเฮาหิวก็แล่นหาพ่อ ว่านี่หิวมาสะกิดขาเฮาพี่น้องเอ้ยสิเป็นหูความบางหมาก็ได้หิวหิวสะกิดขาเฮาแล้วก็แนมหน้าเฮานะ <laughs> ทำตาเศร้าๆน้ำตาซึ้งๆเอาพี่เพียพี่พ่อเปิดให้แล้ว สิงโม สายป่วนโม เฮ็ดหยังลูก แตงโมสายป่วนครับ หึหึ ยังหนูอ่ะฮะไปไปกลับบ้านกลับบ้านบ่นะพ่อนี่ลูก ผมเป็นแตงโมครับผมน่ารักไหมครับ เดี๋ยวมาจรจัดเลยพี่น้อง <laughs> หมาหลง เก็บเก็บมาจากข้างทางครับแต่ละตัวครับ ผู้ใดเอามาปล่อยวะ มาอยู่อยู่นี่ประมาณสามปีแล้วครับนี่เอามาอยู่นำแต่สมมติว่าเก็บเข้ามาเนี่ยอาจจะ อาจจะมันยังเป็นหมาเลยล่ะ ตอนนั้นอากาศมันตอนนั้นอากาศก็ร้อนครับพี่น้อง อากาศก็ร้อนก็เขาก็หิวน้ำครับย่างไปย่างมาอยู่ถนนไงล่ะ หมาแตงโม มาแต่แรกเอ้ยบ่ให้เข้าใกล้ดอกนี่ตามเฮาต้อยๆบ่ได้กินอาหารกับเฮา นี่มาเช้ามาหาแต่เช้า มาเคาะประตูเคาะประตูแต่เช้านี่โกโก้ก็ได้ไอ้โมก็ได้ หึ นี่ไปตัดขนมาขนไปตัดขนขนเริ่มยาวแล้วครับตัดขนได้ประมาณเดือนหนึ่งแล้วพี่น้อง โอ้ยพอตัดไปตัดขนนี่มีแต่แผลเต็มตัวอยู่เพิ่น หมาสายไฟบ่ฮะ ตัวน้อยกว่าเขาแต่ใจขนาดได้นี่เห็นบ่ หืมสิงโมผมเป็นสิงโมครับ สองสีสายป่วนครับหืม หิวอาหารไปลูก หืม หืมหิวอาหารไป หืมหืม นั่งเฝ้าพ่อติ หืมนั่งเฝ้าพ่อเลย หืมนั่งเฝ้าพ่อเลยติลูก โอ้โหดโพ่เนาะ ยังงับมือพ่อนะมือ เขียวเจ้าของเองคมๆอ่ะ ตึกทีนึง ไปหาหมอเลยเด้ เห็นบ่ เดี๋ยวไปตัดขนตาตัดไอ้ ขนทั้งขนตาให้เขาจักหน่อยพี่น้อง มันไปไหนลูกมาพี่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 โอ้ยฮ้อนวะวันนี้ฮ้อนวะ นี่ก็จามหมดปีแล้วหนูอ่ะ อยากกลับบ้านไป หืมกลับบ้านไปลูก หืม ไปใส่อ่ะ ไปใส่ไปใส่ไปใส่ลูกไปใส่ เฮ้ยรถย้ายมาไปรถย้ายมาไปรถพ่อตาไปลูก